สวัสดีครับทุกๆคน พามาชมบรรยากาศครับ ชายหาดบางแสนครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผม ปึ๊บ วันศุกร์ตอนเช้าครับ8 โมง ไม่ค่อยมีคนนะครับ ดูบรรยากาศครับผม บรรยากาศต้นมะพร้าว ลิดเซิร์ฟสเก็ตโอ้โห ก็มีคนวิ่ง เนี่ย พี่เขาเล่นเซิร์ฟสเก็ต มาดูน้ำครับ ถ้าไม่อยากเห็นคนเยอะก็มาตอนเช้าๆครับผม 8-9 โมง โอ้แต่น้ำก็ใสนะครับ หาดบางแสน หาดบางแสนชลบุรี เสียงใครเป่านกหวีดอ้อ มีที่วิ่งครับ โอ้ลมดีมากวันเนี้ย ลมไม่ค่อยแรง บรรยากาศดีนะครับเดินเล่นตอนเช้าๆรถไม่ติดด้วย ชายหาดบางแสน เนี่ยครับ ปกติถ้าวันหยุดนะครับ รถจะเต็มหมดเลย รถจะเต็มหมดเลยตั้งแต่ข้างหน้านู่นน่ะข้างหน้า มาเดินเล่นครับ ชมบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดี รถไม่ติดคนไม่เยอะนะครับผม แต่ถ้าตอนเที่ยงเย็นๆก็น่าจะ เยอะอยู่ นี่ครับ ถนนโล่งครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้ ก็มีคนประปราย มาเที่ยว เนี่ยปั่นจักรยาน โอเคครับผม